สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมให้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย อันนี้เราอยู่กันที่ Fat Boy Sushi อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนครับ
ซอยยมราช
ตรงศาลาแดงอ่าแล้วก็อันนี้เราอยู่กับน้องเอโกะนะครับผมเอโกะคนเดิมเหมือนเดิมคือแดกอาหารญี่ปุ่นอีกแล้วเบื่อยังเบื่อยัง
ยังไม่เบื่อค่ะ
ยังไม่เบื่อใช่ไหม
ใช่
คืออะไรที่แบบว่ามันอร่อยมันดีก็แดกได้เรื่อยๆคือวันเนี้ยเราเป็นซูชิพรีเมียมเลยแล้วก็จะมีเป็นพวกสเต็กด้วยอ่าวันนี้คือเดี๋ยวฝึกก่อนฝึกก่อนเดี๋ยวเอโกะจะไปศึกเจ้านักกินซีซั่นสามไม่ไปละเดี๋ยวเราไปซีซั่นสี่เลยเดี๋ยวให้เอโกะฝึกก่อนก็เดี๋ยวเราจะมีภารกิจด้วยเราจะมีแข่งกับทีม
ฝึกก่อน
My Mate Nate อ่าเป็นซูชิที่ยาวที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาซ้อมกันก่อนเบาๆอ่าก็เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เราจะกินอะไรข้างในนะครับผมไป
อ่า
พี่ซีครับอย่าให้พูดเยอะนะครับผมตัวนี้
SMILEMATCHA
ใช่ครับผมอ่าอันนี้เป็นสปอนเซอร์หลักที่อยู่คู่กับการลดน้ำหนักของกูมาอย่างยาวนานตั้งแต่ Mister Thailand สองปียันปัจจุบันจะไปต่อย Iron Fight แล้วผมก็คือตัวเนี้ยกินก่อนออกกำลังกายแต่ว่าต้องคุมอาหารด้วยนะเออกินแล้วไป cardio กินแล้วคุมอาหารหนึ่งเม็ดก่อนออกกำลังกายรับรองครับแข็ง
ใหญ่
อึด
ทน
นาน <laughs> ถ้าเกิดสนใจสั่งซื้อนะผมก็จะทิ้ง ไลน์ แอดไว้ให้ตรงนี้นะครับผมนี่แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันว่าวันนี้เราจะกินอะไรปะ แต่อยู่กันในร้านแล้วผมเปิดแบบว่าวัยรุ่นมากๆเท่ไหม
โคตรเท่
เปิดแบบว่าแบบใหม่อันนี้คือของที่เราสั่งมาบนโต๊ะนี่พี่ซีเกือบจะทุกเมนูอันนี้ไม่พอด้วยนะคือเรามีต่อแบบว่า
แป้งหลังอีก
แป้งหลังอีก
โอ้โห
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวจะมีแนะนำเป็นแบบว่าเมนูที่มาแล้วไม่ควรพลาดซึ่งกูก็ไม่รู้หรอกมันคือเมนูอะไรเดี๋ยวเราเรียกนี่พี่มูยองเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำดีกว่าเฮ้ยรอได้ปะเนี่ย
จะตายแล้วเฮีย
เดี๋ยวรอพี่เขาแนะนำเมนูก่อน เดี๋ยวให้พี่แนะนำเมนูก่อนว่าถ้ามาที่
ค่ะ
Fat Boy Sushi แล้วใช่ไหมถูกไหม Fat Boy Sushi
ใช่ค่ะ Fat Boy
ถูกแล้วพี่
เริ่มไม่มั่นใจ
<laughs>
มีอะไรที่แบบต้องสั่งบ้างพี่
ที่แนะนำก็จะเป็นพวก signature นะคะ signature ซูชิของร้านก็จะเป็น Fat Bastard Fat Bastard จะเป็นเนื้อวากิวฟัวกรา
อ๋อ
ไข่นกกระทา อีกุระนะคะ แล้วก็ on top ด้วยเอ่อ truffle oil นะคะ แล้วก็มีหอมทอดค่ะ
อ๋อ อันบนใครบอกขิงไว้สัตว์
ใช่
ขายไม่มี
หอมหอมทอด
ค่ะ เป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ซอยแล้วก็เอาไปทอดให้กรอบนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เอามา top ด้านค่ะ
อันนี้คือเรียกว่าถ้ามาเราต้องสั่งเลย
ใช่ค่ะสำหรับคอเนื้อฟัวกราเนี่ยต้องแนะนำเลย
อันนี้
แต่ถ้าคนที่ไม่ทานเนื้อใช่ก็จะแนะนำเป็น
อ๋อ โรคภัยทั้งนั้น พี่ใช่ด้วยนะโรคภัยทั้งนั้นใช่ อ่าแต่ถ้าคนไม่ทานเนื้อ
ถ้าไม่ทาน
อ่า
ค่ะ corn star นะคะค่ะ corn star จะเป็นกุ้งหวานอามาเอบิค่ะ แล้วก็จะมีฟัวกราคาเวียร์ทัฟเฟิลนะคะ
อ่า อืมอืม
เมนูนี้นะคะ ทานโดยที่ไม่ต้องจิ้มโชยุเลย ทานกับเกลือนะคะ
อ๋อคือแต่ว่าเขาจะโรยไปให้แล้ว
ใช่ เชฟจะโรยมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ
อ๋อ โอเค
ทานตัวเสร็จก็ทานหัว
ทานหัวทานหัวคือทานได้ด้วย
ทานได้ด้วยค่ะ จะเอาไปทอดกรอบ
อ๋อ สุโคย
ค่ะ แต่ถ้าแบบว่าอยากคุ้มก็จะแนะนำเป็น roll นะคะใช่
เป็นโล
อื
Fat Boy Roll ก็
ม
ตัวไหนครับตัวไหน Fat Boy Roll
Fat Boy Roll จะเป็นตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อ
ใช่ เป็นเนื้อวากิว
วากิว
ใช่ ไส้ข้างในก็จะมีครีมชีสอะโวคาโดฟัวกรา
อืม
มี truffle oil ด้วยนะคะ
อันนี้คือแบบแนวแบบแนวคุ้มแนวคุ้ม
ค่ะ
อืม
แล้วก็
แล้วก็จะมีเอ็นกาวะ อันนี้ก็ขายดีมากๆเลย
ตัวนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ เอ็นกาวะก็จะเป็นขี้ปลาตาเดียวนะคะ แล้วก็ burn ไฟนิดหน่อยค่ะ
อ่า
ใช่ มันก็จะหอม
อันนี้เป็นแบบซูชิ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะมีเป็นสเต็กด้วยเนาะอันนี้มีนอกจากซูชิแล้วจะมีเป็นครัวร้อนจะมีพวกสเต็ก
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นพวกสเต็กคุชิยากิหลากหลายค่ะ
อ่า อ่าก็อันนี้ตัวนี้เป็นตัวอะไรครับตัวนี้
ใช่เป็น ribeye steak ค่ะเป็นเนื้อ
ริบอาย
ริบอาย
ออสเตรเลีย
อ๋อเป็นออสเตรเลีย
ใช่ค่ะ
อันนี้มี lamb rack ด้วย
lamb ค่ะ lamb ก็เป็นนิวซีแลนด์
มี lamb
เป็นเนื้อแกะ
เป็นลูกแกะค่ะ
ลูกแกะ
ลูกแกะ
ต้องเป็นลูกแกะเท่านั้น
ตัวเล็ก
ต้องลูกแกะเท่านั้นแก่ๆแล้วมันจะเหนียว
ถึงจะนุ่ม ใช่
อ๋อโอเคต้องเป็นได้แกะเด็กไง
ๆ
ใช่
มีอะไรครับผมที่
อืม
อ๋อ
คนจะต้องแนะนำที่แบบว่าต้องมากิน
ค่ะแล้วก็จะเป็นเอ่อบุรีคามานะคะ เป็นแก้มปลาย่าง
อันนี้คือปลาอะไรอะพี่
เป็นเอ่อบุรีค่ะ ค่ะปลาบุรีปลาฮามาจิก็ได้
บุรีรัมย์
ถ้าภาษาไทยนี่คืออะไรปลา
มาไม่ไกลนะอยู่นี่แถวภาคอีสาน
อะไรมุก
บุรีรัมย์
ไปไปจบเลย
ก็เป็น yellowtail
Yellowtail
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นพวกเทปันยากิ
จะอยู่ใน ใช่ อันนี้ก็จะเป็นคูชิยากิ
คุชิยากิ
ใช่เทปันยา
แต่เทปันยากิคืออะไรวะทำไมถึงเรียกเทปันยากิ
เทปันยากิจะเป็นกระทะแบน
อ่าเฮสพูสกูดูโง่เลยเออ
ใช่ใช่
ใช่
ๆ ก็จะเป็นกับแกล้มชั้นดีเลย
<laughs>
อ่า
นะคะสำหรับคนที่อยากมาดื่มค่ะ
อยากมาดื่มแล้วก็จะมีเป็น
อื
ใช่
พวกทงคัตสึพวกอะไรอย่างนี้
ม
ใช่ค่ะ ก็ไม่ทานเนื้อไม่ทานปลาแล้วก็มีหมูทอดสำหรับเด็กสเต็กแซลมอน
อืม
ค่ะ
โอเคแต่ว่าที่เราสั่งมาก็คือเกือบครบแล้วล่ะพี่ซีทั้งทุกเมนูก็เปิดปิดมีสองรอบเปิดรอบแรกคือเที่ยงถึงบ่ายสองแล้วก็ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ใช่ค่ะ เที่ยงถึงบ่ายสองค่ะ ใช่
อันนี้ที่เรามาคือเป็นเวลาเขาปิดร้าน
อืม ใช่ใช่วันนี้พิเศษมาก
เขาปิดร้านเลยเพราะว่าอันนี้คือทำหมดนี่คือไม่ต้องขายใครแล้วเออก็เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันดีกว่าดูคนนั้นดิ
ๆฝากเพจเลยพี่
ฝากเพจเลยเหรอให้พี่ฝากเพจมีเพจไหมมีเพจเพจร้าน
เพจก็จะเป็น Fat Boy Sushi เลยค่ะ
อ่าแล้วเพจพี่อ่ะ
ค่ะ <laughs> เพจเพจเราเหรอ
เพจพี่มีไหม
ไอจีฮะไอจี
อ๋อ IG ก็จะมีเป็นหมูหยอง underscore secret ค่ะ
อ่าอันนี้เปิดวาร์ปให้เขาแล้วใช่ไหม
เปิดวาล์วแล้วพี่
อ๋อโอเคเดี๋ยวเรากินแล้วหิวแล้วขอบคุณ
ค่ะ
ลุย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดี
มาครับจึงจะห่วงสวยกินนะครับผมตอนนี้ไม่รอนะอันนี้เราเริ่มจากที่เขาแนะนำก่อนอันนี้เป็นตัวที่แบบว่ามาแล้ว
โอเค ต้องสั่ง
ต้องสั่งอันนี้คือสายเนื้อต้องกิน
โอ้สวย
เป็นไงดีไหมดีไหม อืมนี่ดีว่ะ
มันจะเป็นแบบว่า on top ด้วยไข่พี่
อืมคือเนื้อเขาอะเป็นพวกลายพวกมันแทรกก็จะมีพวกเกี่ยวกับเรื่องพวกความดันอยู่แล้วแล้วก็มีด้วยก็อ่าคอเลสเตอรอลก็จะตามมา เราจัดการรวดเลยไหมเพื่อความรวดเร็ว
จัดเลยพี่
เราลองนี่ก่อนอันนี้เป็น Fat Boy Roll ที่แบบว่าเขาแนะนำ เนี่ย เฮ้ยดี มันมีแบบครีมชีสอยู่ในด้วย
อืม
ตามมาตามมา อ๋อหนึ่งกล้องอีกหนึ่งอันให้ไว้ให้พี่สี่อ๋อนี่เป็น
ทองโฟกา
อ๋อ
อันนี้เป็นปลาแซลมอน burn แล้วก็ข้างบนเป็นโฟกากับคาเวียร์แล้วแผ่นทองสังฆทาน แผ่นทองลูกนิมิตมันทำให้แบบหรูหรามากเลย
ไม่ใช่ อืม
อื
อืมนุ่มแบบละลายเลยต่อไปไหลต่อครับ
ม
ปลาไหลต่อเลยพี่
พี่เขาปั้นนานมากเรากินกันเร็วมากแล้วแต่ข้าวเขาพิเศษนะอันนี้เขาบอกว่าเป็นข้าวที่หมักแบบน้ำตาลทรายแดงกับโชยุใช่ไหมสัตว์ผิดละไม่ไม่ใช่โช
อืม
น้ำน้ำตาลทรายแดงดู
ยุ น้ำส้มน้ำส้มสายชูสูตรเขามาจากญี่ปุ่นนะประมาณนี้แหละครับผมตอนแรกมองเนื้อเป็นข้าวกล้องเนื้อเป็นพวกสายสุขภาพกินแล้วแบบไม่อ้วน
มาก กินขนาดนี้กินอะไรก็อ้วนพี่
มาให้ลองก่อนเลย
อืม
ดีไหม เนื้อหางเลย เฮ้ยดี
ใช่แต่เขาบอกหัวกินได้
หัวกินได้หัวกินได้
อืม
เป็นไงพี่
ดี
ชอบตัวไหนสุดในทาน
ในบรรดานี้เหรอผมชอบตัวนี้ครับสายเนื้อ
อืมไข่อร่อยมากอ่ะ
แล้วตัวนี้เป็นตัวที่ทำยากมากเลยนะ
ทำหนักมาก
อันนี้คือเรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้คือแบบว่ากินเพลินไงเอออันนี้คือส่วนตัวแล้วอร่อยไหมวันนี้
อร่อยมากเลยพี่
อันนี้เอโกชอบเมนูไหน
ไอตัวอะไรบักษานะ
ไอ Fat Bastard ใช่ป่ะ
ใช่ใช่พี่มันเขาปั้นนานมาก
มันจะเป็นไอตัววากิวซูชิแล้วก็จะมี top พวกไอไข่ไข่ปลาแซลมอนพวกอะไรอย่างนี้
เอ่อ ไข่ปลาแซลมอนแล้วก็เออ truffle oil อร่อยมาก
อ่า ของพี่นี่จะชอบเป็นตัวนี้เลยไอตัวที่มันเป็น Prawn Star ที่เป็นกุ้งอ่าตัวนั้นคือแบบว่าหัวเขาก็ทอดกรอบคือสามารถกินได้ทั้งคำทั้งหัวทั้งตัวเลยแล้วก็ไอตัวข้าวอ่ะคืออันนี้เขาใช้ข้าวจากว่าดีที่สุดเลยนะของนิกาตะป่ะ
อืม เออใช่เห็นเหมือนเขาบอกกันอะ
อ่าอันนี้คือเป็นข้าวที่แบบว่าดีมากๆแล้วคือของเขาอ่ะมันจะหมักด้วยแบบว่าอะไรนะน้ำส้มสายชูแดงพวกโชยุอะไรอย่างนี้คือแบบว่าดีมากๆเลย
แดง ข้าวอร่อยมาก
แล้วก็ไอ้ส่วนตัวครัวร้อนก็จะมีเป็นตัวไอ้ขาแกะมีขาแกะแล้วก็จะมีเป็นตัวที่ปิ้งย่างอ่ะ
แกอร่อย อ่าจะเป็น
ที่มันเป็นปิ้งย่างเสียบไม้มาให้
เออแก้ปลาอร่อยมาก
แก้มปลา
แก้ปลาดีงาม
ไอ้ตัวนั้นคือกินได้ทั้งหัวเลยตอนแรกนึกว่าแบบเนื้อมันน้อยแต่คือจริงๆอ่ะเนื้อมันเยอะมากๆแล้วก็จะมีตัว
แน่นมาก
ribeye steak ไอ้ตัวนั้นอ่ะคือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าที่เขามาเสิร์ฟอ่ะคือเขาทำไว้สักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าเราอ่ะถ่ายค่อนข้างช้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วแบบออกมาเลยมันน่าจะอร่อยกว่านี้แต่ว่าตัวนั้นก็อร่อยนะอ่าซื้อเนื้อแบบว่าดีมากๆแล้วก็ไอ้ตัวที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัวที่ออกมาสุดท้ายเลยตัวไอ้แกะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าอันนั้นเป็น
น่าจะดีมาก อร่อย
lamb ที่มาจากนิวซีแลนด์อันนี้ใช้เฉพาะแบบเป็นลูกแกะนะคือคัดมาแล้วคือแกะแก่เขาไม่เอามาเพราะมันจะเหนียวนี่เป็นแกะแกะวัยรุ่นแกะวัยรุ่นแล้วก็ไอรู้สึกว่าของเอโกจะชอบไปตัวอะไรนะ
ไอตัว pork belly ที่มันเป็นตุ่นๆมาแล้วที่เขาบอกคอลลาเจนเยอะๆจะพี่ไม่ได้เห็นเม็ดหน้าแบบตึงๆแน่นๆดึงๆ
อ๋อ ไอที่กูไม่กล้าแดกอะนะ เฮ้ย ดูหูหน่อยได้ปะไอ้เหี้ยตึงยันหูอะ
ไม่เกี่ยว
อันนั้นคือแบบว่าเขาตุ๋นเป็นคอลลาเจนอันนั้นคือนิ่มมากๆอารมณ์เหมือนแบบว่ากินข้าวขาหมูมันกินแบบหนังหมูอะไรอย่างนี้
ใช่ อืม ไม่เขาบอกว่าอันเนี้ยตุ๋นจนแบบไขมันออกหมดแล้วเหลือแต่คอลลาเจนมันจะไม่อ้วน
นี่เชื่อเขาเหรอ
อร่อยก็โอเค
ของอร่อยก็โอเคอ่าแล้วก็วันนี้นะผมราคาทั้งหมดเลยที่เรากินไปคือเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท
โอ้เหมือนท่องมาเลยนะเนี่ยอันนี้คือวันนี้คือมื้อเนี่ยที่เรากินมาคือเป็น à la carte แต่ว่าทางร้านของเขาอ่ะตอนนี้ก็จะมีเป็นโปรโมชั่นเป็นบุฟเฟ่ด้วยอ่าก็คือไปดูที่เพจแล้วกัน
อุ้ย
ถ้าเกิดอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเราจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับผมนี่แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้ฝากช่อง
Ako so hungry ด้วยค่ะ
อ่าก็มีทั้งใน YouTube IG
ที่ Facebook ค่ะ
Facebook คือชื่อเดียวกันเลย อยากแบบดูแบบสาวแบบกินจุแบบกินแล้วไม่อ้วนอ่ะเออ ก็ไปดูที่ช่องเอกได้นะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะไว้เทปหน้าเราจะไปกินก็จะฝากติดตามด้วย วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ